ดีค่ะ ก็มีท่านผู้ชมนะคะ ถามดาวกันมาเยอะเลยนะคะว่าขั้นตอนการใช้ขุยมะพร้าวนะคะ เอาไปผ่านขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาใช้ให้ปลอดภัยนะคะ วันนี้ดาวก็เลยจะมาบอกกันค่ะ ก่อนที่เราจะเอาขุยมะพร้าวมาปลูกต้นไม้แบบนี้ปลูกพลูด่างแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเอาไปผสมดินปลูก เราต้องผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้าง เดี๋ยวตามดาวไปดูกันเลยค่ะ
และสำหรับการใช้ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวนะคะ มีความจำเป็นกับการปลูกต้นไม้อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยส่วนมากจะเอามาใช้ร่วมกับวัสดุปลูกค่ะ และสำหรับการเลือกขุยมะพร้าวกับมะพร้าวเนี่ยก็มีความจำเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าในขุยมะพร้าวเนี่ยจะมีสารแทนนินค่ะ แล้วก็มีความเค็มนะคะ มีเพลี้ยอาจจะเกิดปัญหากับต้นไม้ที่เราปลูกได้ค่ะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวมาใช้เนี่ย เราจะต้องผ่านกระบวนการต่างๆ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ และที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็เป็นขุยมะพร้าวที่เราทำการซื้อมานะคะ ที่เห็นเปียกๆเนี่ยเพราะว่าตากฝนค่ะ ในขุยมะพร้าวนะคะ จะมีความเค็มค่ะ ซึ่งถ้าเราเอาไปใช้เลยเนี่ยอาจจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยไม่โต ใบซีดเหลืองแคระแกนนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดขอบใบไหม้ได้ด้วยนะคะ และขุยมะพร้าวบางแหล่งนะคะ อาจจะมีไข่ของเพลี้ยอ่อนอาศัยอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งปล่อยไปเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้มากัดกินต้นไม้ของเราได้ค่ะ และในขุยมะพร้าวนะคะ ก็มีพวกสารแทนนินค่ะ สารสีน้ำตาลที่มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ เมื่อละลายน้ำทำให้พืชขาดแคลเซียมเกิดใบไหม้ได้ค่ะ สำหรับวิธีการนะคะ ก็คือเราใส่น้ำให้ท่วมขุยมะพร้าวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วดาวก็จะทำการเทน้ำทิ้งนะคะ ทุกๆวันจนครบ สามถึงสี่ วันเพื่อให้สารแทนนินนะคะ
ค่ะ
ออกจากขุยมะพร้าวให้ได้มากที่สุดค่ะ สำหรับวิธีการเทน้ำทิ้งของดาวนะคะ ก็คือหลังจากที่เราแช่แล้วครบหนึ่งวันนะคะ ในทุกๆวันเราก็จะ ยกออกมาแบบนี้ หาตะกร้าใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เทเลยค่ะ แบบนี้ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาใส่กระมังเหมือนเดิมแช่ไว้ แล้วมาเททิ้งแบบนี้ทุกๆวันค่ะ หลังจากที่ครบสามวันนะคะ ขุยมะพร้าวของเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้แล้วค่ะ
หลังจากที่เราเทน้ำทิ้งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวเราครบอายุแล้วค่ะสามวันเสร็จ สามวันสี่วันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาขุยมะพร้าวที่เราทำการแช่น้ำแล้วเนี่ย เอาไปผึ่งค่ะ โดยทำการผึ่งนะคะ แค่หมาดๆหรือว่าให้แห้งๆเลยก็ได้ตามแต่ใจนะคะ แต่ว่าดาวก็คือเราจะใส่ ใส่ลงไปในเนี้ย ในตะกร้านะคะ เอาไปวางไว้ตากแดดไว้ค่ะ ก็แค่นี้เองทีนี้เวลาเราเอามาใช้ก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้เลยค่ะ
และสำหรับคนที่รีบใช้นะคะ เวลาซื้อมาแล้วไม่มีเวลาถึงสามวันจะรีบใช้เลยนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ ก็คือถ้าเราซื้อมาแล้วนะคะ เอาน้ำใส่ค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้ว พอน้ำท่วมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขยำค่ะ ขยำแบบว่าเหมือนเราล้างอะนะคะ ขยำ ขยำ ขยำนะคะ ขยำล้างค่ะ เพื่อลดสารแทนนินนะคะ เนี่ยขยำนะคะ ขยำแบบเนี้ยประมาณนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณ สามสี่ น้ำนะคะ จนกว่าน้ำเนี่ยมันจะสี มันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้มนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ใช้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีค่ะที่ดาวมาบอกกันนะคะสำหรับการใช้ขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวให้ปลอดภัยค่ะ สามารถที่จะเอาไปใส่ต้นไม้หรือผสมดินปลูกต้นไม้ได้สบายใจไม่ต้องกลัวว่าต้นไม้ของเราจะเหลืองจะเหี่ยวขอบใบไหม้จะแคระนะคะ สูตรนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะ เวลาปลูกต้นไม้หรือว่าจะทำการใช้ขุยมะพร้าวก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปลองทำตามกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ